สวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดต้องการนะคะ เสื้อสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสื้อสีเขียวมิ้นท์ค่ะ เป็นกั๊กแบบนี้นะคะ เหมือนเราใส่เสื้อ2ชิ้นนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเขาจะเป็นตัวติดกันไปเลยนะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ อย่างนี้นะคะ แขน3ส่วนจากแขน3ส่วนปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอวด้านล่างก็จะเป็นระบายระบายแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ระบายแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ ระบายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้จ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ใส่กับกางเกงนะคะ อันนี้แม่ค้าใส่กับกางเกงนะคะเนี่ยค่ะ ใส่กับกางเกงยีนสีเขียวมิ้นท์นะคะ เสื้อสวยนะคะ เสื้อทรงสวยนะคะ ใส่กับอะไรก็สวยนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีเขียวมิ้นท์ค่ะ มีไซส์36 จนถึงไซส์44 นะคะ ราคาตัวละ 1,800 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียวมิ้นท์ เป็นกั๊กนะคะ เป็นเสื้อ2ชิ้นนะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศส สีเขียวมิ้นท์แบบมีกั๊กนะคะ เป็นเสื้อกั๊กตรงนี้นะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าแม่ค้าซื้อเสื้อสีเขียวมิ้นท์นะคะ เป็นกั๊กแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงแบบนี้นะคะนี่ค่ะใส่กับกางเกงนะคะ เวลาเราใส่กับผ้าถุงนะคะ แม่ค้าก็จะเลือกผ้าถุงให้เข้าชุดนะคะ ซึ่งการที่ว่าเราจะใช้ผ้าถุงเข้าชุดของเสื้อ เวลาเราเข้าผ้าถุงเข้ากับเสื้อนะคะ แม่ค้าก็จะหาสีที่จะเข้ากันนะคะ เช่นบางทีอาจจะเป็นสีเดียวกันลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีความรู้สึกว่าเราอะตัวเองอะไปงานนะคะ เวลาใส่ลูกค้าใส่เสื้อสีเดียวกันกับผ้าถุงอะสีหรือว่าสีที่มันอาเดียกับผ้าถุงอะมีความรู้สึกว่าดี มีความรู้สึกว่ามันสวย แล้วเวลาถ่ายรูปมาแล้วมันสวยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหนีบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ติดตะขอนะคะ แล้วก็จบเลยนะคะ เสื้อ 1,800 บาทผ้าถุง 400 บาทค่ะ ชุดนี้ 2,200 บาทแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีมันจะเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวมิ้นท์เนาะ แปลกดีสวยดี หยกนะคะ เป็นไหมแพรวานะคะผ้าถุงเป็นไหมแพรวาค่ะ เป็นป้ายอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แล้วออกมาแล้วจะสวยมากเลยเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้เขียวๆเชิญได้เลยจ้ะ มีเสื้อนะคะ มีไซส์36 จนถึงไซส์44 ราคาตัวละ 1,800 บาทผ้าถุงผืนละ 490 จัดเข้าชุดชุดละ 2,200 บาทนะคะ แล้วผ้าถุงนะคะถ้าไม่ชอบสีเป็นแบบนี้นะคะ จะให้แม่ค้าจัดผ้าถุงให้ผืนใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าบอกเลยนะว่าหนูต้องดูของจริงกับเสื้อนะคะ ที่มันเข้ากัน ไม่ใช่ว่าตามใจลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่เห็นสีของจริงไงลูกค้าเห็นสีในรูป จะบอกว่าน้องดาวเอาสีนี้สีนี้สีนี้ ซึ่งมันไม่เข้ากับเสื้อหนูก็ปล่อยให้ไม่ได้นะคะ หนูต้องเอาเสื้อเนี่ยเข้ากับผ้าถุงนะคะ ถึงจะปล่อยให้ได้นะคะ ถึงพี่จะไม่ชอบสีผืนเนี้ยอย่างเช่นหนูเลือกให้ผืนนี้เนาะมันพี่อาจจะเป็นแบบนี้พี่อาจจะไม่ชอบนะคะ พี่อาจจะเปลี่ยนผืนใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดาวก็ต้องดูให้อีกทีนึงก่อนนะคะ เอาให้ดูอีกทีนึงนะคะ เวลาเสื้อนะคะเวลาเราใส่ก็คือจะสวยแบบนี้เลยนะคะเสื้อนะคะปกติเนี่ยคือไซส์38เนี่ยค่ะยาว21นิ้วนะคะ38ยาว21นิ้วนะคะไซส์36ก็ยาวอยู่ที่20นิ้วนะคะ38ยาว21นะคะแล้วก็40 42 44ยาวลงไปอีกอย่างละครึ่งนิ้วนะคะเวลาลูกค้าท่านใดที่ตัวสูงนะคะตัวยาวตัวสูงนะคะกรุณานะคะกรุณาทำใจ <laughs> ทำใจนิดนึงเพราะว่ามันมาตรฐานของเขาอย่างนั้นนะคะเวลาเราตัดเวลามันตัดนะคะมันจะมาตรฐานของเขาอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ยาวนะคะก็อาจจะขออนุญาตเป็นรุ่นตัว 2,000 กว่าบาทนะคะเนื่องจากว่าตัว 2,000 กว่าบาทเนี่ยเวลาเราลงผ้าเราสามารถสั่งงานช่างได้ว่าขอยาวเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คือเราสั่งเขาได้นะคะตัวละ 2-3 พันอย่างเงี้ยค่ะคือเราสั่งงานผ้าได้เพราะว่าบางอย่างเราเลือกให้ยาวๆนะคะแต่ถ้าตัวแบบว่า1,000 2,000เงี้ยเราสั่งงานช่างไม่ได้เพราะว่าเขาสร้าง pattern ไว้อยู่แล้วนะคะถ้าเราไปให้ช่างทำแบบยาวให้เราแบบนั้นแบบนี้ให้เราเนี่ยมันต้องสร้าง pattern ใหม่ซึ่งค่าใช้จ่ายมันต้องสูงขึ้นไปอีกนะคะแล้วเราต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งเราก็ต้องมาเก็บกับลูกค้าอีกทีลูกค้าก็ต้องได้ของที่ดีในราคาที่แพงขึ้นนะคะซึ่งบางสิ่งบางอย่างสามารถทำให้ได้ช่างทำให้เราได้บางอย่างทำให้ไม่ได้นะคะแล้วแต่งานช่างนะคะแต่ถ้าลูกค้าหุ่นอย่างที่ดาวบอกนะคะไม่เหนือบ่ากว่าแรงจนเกินไปก็คือหุ่นไม่นั่นจนเกินไปเนี่ยโอเคเลยก็คือจบนะคะแบบนี้เลยนะคะเนี่ยสวยเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศสเวลาเราใส่อะค่ะครั้งแรกที่เราใส่นะคะมันโดนผิวเราเนี่ยเป็นบ้างรู้สึกแบบเครื่องผิวคันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าคือเป็นบ้างนะคะเวลาเราซัก ซักสัก 2-3 หนก็หายคันแล้วจ้ะเพราะว่าเนื้อผ้าที่เราขายคือเนื้อผ้าอย่างดีนะคะเวลาพี่ซักนะคะพี่ตีตีตีน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยา แฟบให้แตกนะคะตีตีให้แตกเป็นฟุงเป็นฟองเลยนะคะแล้วก็เอาเสื้อไปแช่นะคะขยี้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 เบาๆนะคะขยี้เบาๆนะคะขยี้ให้ทั่วๆเลยนะคะแล้วก็ตากในที่ร่มลมโกกนะคะแล้วเวลาพี่รีดนะคะพี่ก็รีดข้างในก่อนรีดข้างในก่อนฉีดน้ำยานะคะรีดผ้าแล้วก็รีดข้างในก่อนแล้วก็มารีดข้างนอกอีกทีนึงนะคะสัก 2-3 หนมันก็จะหายคันนะคะเพราะว่ามันเวลามันใหม่อะค่ะเหมือนที่ดาวใส่คือมันใหม่มันก็เป็นบ้างนะคะแต่ว่าต่อไปต่อไปก็คือเหมือนมันชินนะคะก็จะชินไปแต่ถ้าลูกค้าที่ไม่เคยใส่อาจจะเป็นบ้างแบบเอ้ยมันคันไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราซักเรารีดแล้วมันจะหายนะคะมันใหม่อยู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเวลามันใหม่มันก็มีขุยได้บ้างมีเศษได้บ้างอะไรบ้างนะคะมันก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่จะให้มันใส่นุ่มใส่แบบนิ่มสบายเหมือนผ้าคัตตอนผ้าอะไรอะไรผ้ายืดผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คนละอย่างกันเวลาเรามีงานอ่ะเราก็ใส่สวยๆเราก็อยากใส่สวยเราจะใส่เสื้อยืดเสื้ออะไรไปมันก็ดูกระไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราอยากสวยก็ เลือกผ้าดีๆแล้วก็ทรงสวยๆแล้วก็ทำใจด้วยนะคะ <laughs> นิดนึงนะคะนิดนึงค่ะแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะที่เราใส่อยู่ก็เนี่ยค่ะก็คือเราก็เอาตัวใหม่มาเหมือนกันนะคะคือตัวใหม่ที่ตัดมาใหม่ช่างส่งมาให้ใหม่นะคะมาถึงเราก็เปิดเช็คของเสร็จก็เอามาใส่ให้ลูกค้าดูเลยแบบนี้เลยนะคะก็คือมันก็จบตรงนั้นไปนะคะแล้วลูกค้าเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคือถ้าเราไม่ได้มาตรฐานไม่ได้เกินไปนะคะเราโอเคเลยแหละเราใส่ได้ใส่สวยเลยนะคะเวลาเรามีงานเราหยิบใส่ได้เลยเราพร้อมใส่นะคะแต่ถ้าพี่ไม่มีไว้นะคะ พี่มีเงินน่ะ แต่พี่ก็ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีของที่พี่ถูกใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะนั้นเวลาเราถูกใจตัวไหน ซื้อค่ะ กรุณาซื้อนะคะ ให้ไว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ